ผมขอทำแบบเตื้อนึงได้ก่อน และบอกว่าเขาจะถูกยุบขนาดไหนก็แล้วแต่จิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง เอาคนเชียงใหม่ไปเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบสามของประเทศไทยได้ก่อนครับ ตอนนี้เชียงใหม่คนอยากมาแอวนักแต่เครื่องบินลงมาได้สนามบินล้านนาเนี่ยทำต่อได้เลยครับพ่อแม่พี่น้องสนามบินเพิ่มครับพี่น้องพี่น้องอยู่ที่บ้านนักท่องเที่ยวไปแอวนักท่องเที่ยวซื้อของพ่อแม่พี่น้องมีสินค้าการเกษตรเอาไปแปรรูปอยู่ในจุดต่างๆของชุมชนทำวิสาหกิจชุมชนคือพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง หอมหัวใหญ่อ่ะหอมหัวใหญ่ช่วยอยู่แล้วไม่ต้องห่วง พี่น้องครับพี่น้องยังจำสมัยเกือบสามสิบปีที่แล้วได้ก่อนคนที่ประเทศพูดจะไปไหนละคนเชียงใหม่เฮานี่แหละลุกขึ้นมาตั้งพรรคกับคนเก่งๆทั่วประเทศไทยและสามารถที่จะนำพาประเทศไทยไปข้างหน้าได้เพิ่นบอกว่าไทยรักไทยหายไปหมดละเพิ่นบอกว่าพลังประชาชนหายไปหมดละเพื่อไทยหายไปหมดละมันมีแต่จะนักขึ้นนักขึ้นครับพี่น้อง สามสิบบาทรักษาทุกโรควันที่คิดนโยบายกันขึ้นมาวันที่คนไทยมีความเหลื่อมล้ำนักขนาดพ่อแม่พี่น้องครับแล้วก็มีนายกคนเมืองของเราคนหนึ่งไปหาคนเก่งๆกันมาแล้วก็ร่วมกันมาสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงการรักษาและสิ่งนี้วันนี้มันพลิกมาใหม่ครับพี่น้องแม้บอกว่าเขาจะถูกยุบขนาดไหนก็แล้วแต่จิตวิญญาณของพรรคเพื่อไทยหัวใจคือประชาชนครับพ่อแม่พี่น้อง
เพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้เร่งลง
ฝางผมจะทำให้การท่องเที่ยวตรงนี้มันดีขึ้นเอาถนนสี่เลนก็ครับเอาก็ครับพี่น้องถ้าการท่องเที่ยวมาเงินทองก็มาราคาสินค้าเกษตรก็ขึ้นสำหรับพี่น้องเกษตรกรนี่คือข้าวเปลือกของพี่น้อง ครั้งนี้เราประกันกำไรไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับพ่อแม่พี่น้องที่นี่ที่นี่มีส้มมีลิ้นจี่แมคคาเดเมียกาแฟอินทผลัมหอมหัวใหญ่เนี่ยพี่น้องพี่น้องครับผมเป็นวิศวกรเป็นนักวิจัยเป็นนักวิทยาศาสตร์มาทั้งชีวิตพ่อแม่พี่น้องทำเหมือนเดิมนะเรื่องอื่นเดี๋ยวผมจัดการให้ครับลดต้นทุนให้พ่อแม่พี่น้องครับ ชีวิตผมเป็นหนี้บุญคุณพี่น้องเจียงไฮ้ครับและวันนี้ปิ๊กมาครับใจพ่อแม่พี่น้องเจียงไฮ้ครับ พี่น้องครับรอบนี้จะประกาศสงครามกับยาเสพติดครั้งนี้ต้องเป็นครั้งสุดท้ายต้องหมดไปครับพี่น้อง ประกาศตรงนี้เลยเจียงไฮ้ต้องปลอดยาเสพติดพี่น้อง เราทำหนึ่งจังหวัดหนึ่งศูนย์บำบัดคือกับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่นี่ใครขายใครผลิตจับคือหมดครับพี่น้องให้เลือกเป็นคนเลือกเป็นพรรคนะครับฝากด้วยนะครับพรรคเพื่อไทยครับพี่น้องขอบคุณครับ